สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเทศกาลทานเจค่ะ อย่างที่ทราบกันนะคะว่าช่วงเทศกาลทานเจนะคะ เราจะงดเว้นการบริโภคเนื้อสัตว์นั่นเองค่ะ แล้ววันนี้ค่ะปุ้ยมีวัตถุดิบชนิดหนึ่งนะคะ ที่บอกว่ากำลังได้รับความยอดนิยมนะคะนำมาฝากกับท่านผู้ชมค่ะ แล้ววันนี้ค่ะปุ้ยมีเชฟฝีมือดีนะคะ จากโรงแรมรอยัลปรินเซสหลานหลวงค่ะ นั่นคือเชฟสมยศของเราที่อยู่ตรงนี้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะพี่สมยศค่ะ
ครับ
วันนี้ค่ะเรามีเมนูอะไรมาฝากกับท่านผู้ชมบ้างคะที่เกี่ยวกับบุกค่ะ
อ่า วันนี้เรามีเมนูเป็นยำนะฮะเป็นรสชาติแบบไทยเป็นยำรวมยอดนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ยำรวมยอดนั่นเองนะคะ
ครับ
แล้ววันนี้ค่ะส่วนผสมของเรามีอะไรบ้างคะ
อ่าเรามีบุก็มีบุสองสหายแล้วก็บุชิ้นบุกุ้งนะครับยอดขึ้นช่ายยอดคะน้ายอดหน่อไม้ฝรั่งเห็ดหูหนูนะครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ
มะเขือเทศราชินี
ก็มะเขือเทศราชินี
ซีอิ๊วขาว
ค่ะ
ครับพริกขี้หนูสับน้ำตาล
ค่ะ
น้ำมะนาวเกลือนะฮะ
ค่ะจริงๆแล้วสูตรพวกนี้ไม่เยอะแต่ว่าเราจะเน้นบุกกับพวกยอดของเขาอ่ะเอาละค่ะตอนนี้เรามาเริ่มกันเลยไหมคะ
ไม่ไม่เยอะครับ ครับ ครับผมอันดับแรกนะฮะเราก็เริ่มที่เครื่องปรุงก่อนอันนี้ก่อนดีกว่าพริกถ้าคนชอบเผ็ด
ค่ะ อ่ะพริกนะคะ อันดับแรกเลยค่ะ
ครับ อันดับแรกนะฮะ
แล้วแต่ความเผ็ดนะคะ
แล้วแล้วแต่ ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ น้ำตาลนะครับน้ำตาลใส่ช้อน
น้ำตาลทรายนะคะ
น้ำตาลนะครับเกลือ
เพิ่มรสชาติด้วยเกลือค่ะ
ครับน้ำมะนาวนะครับถ้าชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะหน่อย
ค่ะ อ่า
ครับ ผมชอบเปรี้ยวนะฮะคลุกเคล้าเข้ากัน
ค่ะ
หลังจากนั้นก็เอาบุกต่างๆนะครับตามลงไป
อันนี้เป็นบุกก้อนสองสหายนะคะ อ่าคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็ตามด้วยผักต่างๆนะครับ
อันนี้ทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งด้วยนะคะ
ครับผม
อ่ะ
เห็ดหูหนูนะครับ
เห็ดหูหนูนะคะ โอ้โห
ครับยอดหน่อไม้ฝรั่ง
ค่ะ
ยอดคะน้านะครับ
ค่ะ
นำส่วนผสมทั้งหมดคลุกเคล้าเข้าด้วยกัน
ค่ะอืม
ครับเดี๋ยวเราจัดลงจานนะฮะ
ค่ะระหว่างที่เชฟสมยศของเรานะคะกำลังปรุงแต่งอาหารนะคะเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะคะไปรู้จักกับนักวิชาการของเราที่วันนี้ค่ะเขาวิจัยในเรื่องของบุกมาแล้วนะคะว่าบุกนั้นมีประโยชน์อย่างไรแล้วก็ที่มาเป็นอย่างไรกันบ้างไปเจอกับเขาได้ค่ะ
บุกนะครับก็เป็นพืชล้มลุกชนิดหัวนะครับซึ่งมีส่วนลำต้นที่เป็นหัวอยู่ใต้ดินนะครับก็จะมีการเจริญเติบโตในฤดูฝนเป็นต้นขึ้นมานะครับก็ออกดอกด้วยนะครับพอถึงช่วงฤดูแล้งเนี่ยลำต้นที่อยู่เหนือดินก็จะฟุบลงไปส่วนลำต้นใต้ดินก็ยังพักตัวอยู่นะครับพอฤดูฝนถัดมาก็จะมีการเจริญโตขึ้นมาอีกครั้งครับส่วนหัวใต้ดินของบุกนะครับก็มีแป้งหรือคาร์โบไฮเดรตนะครับซึ่งเป็นส่วนประกอบที่สำคัญนะครับนอกจากนั้นก็มีสารอีกตัวหนึ่งคือกลูโคแมนแนนนะครับซึ่งเป็นสารที่อยู่ในกลุ่มคาร์โบไฮเดรตนะครับเป็นใยอาหารนะครับที่ประกอบด้วยกลูโคสและแมนโนสแต่เนื่องจากร่างกายมนุษย์เนี่ยไม่ได้มีเอนไซม์ที่สามารถย่อยได้เวลาเราทานบุกเข้าไปเนี่ยก็จะไม่เกิดพลังงานที่ทำให้เราอ้วนได้ครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับข้อมูลทางนักวิชาการของเราค่ะแหมคงจะรู้จักคำว่าบุกมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเชฟสมยศของเราจัดจานไปถึงไหนแล้วค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะหน้าตาอุ้ยน่าทานจังเลยค่ะอันนี้เป็นลูกมะพร้าวที่จะต้องเสิร์ฟพร้อมกันเลยนะคะ มาแล้วมาแล้ว ค่ะไม่ต้องกลัวนะคะว่าได้ชิมอย่างแน่นอนค่ะแล้ววันนี้ค่ะเมนูของเรานะคะก็เรียบร้อยแล้วนะคะกับเมนูของเรานะคะยำรวมยอดนะคะยังไงก็ขอขอบคุณนะคะกับโรงแรมของเราค่ะโรงแรมรอยัลปรินเซสหลานหลวงนั่นเองค่ะใครสนใจก็อย่าลืมนะคะติดต่อมาได้ที่นี่ค่ะวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ